สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับและนี่คือเกม nine yin นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องการชิงตำรานะครับผม ไปดูเงื่อนไขกันให้เรากดตัว N ขึ้นมาแล้วก็เลือกที่สำนักแล้วก็เลือกที่ชิงตำรานะครับ ผู้เล่นต้องมี วี ไอ พี ยุทธภพนะถ้าไม่เติม V แล้วก็ไม่สามารถชิงได้นะครับผมมีฝีมือเกินระดับบทเรียนเริ่มต้นเนาะอ่ะและการชิงตำรานะครับจะเริ่มตั้งแต่ช่วง หกโมงห้าสิบห้า ถึงทุ่มครึ่งนะตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปชิงตำรากันนะครับให้เลือก ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าสำนักที่เราจะเข้าไปชิงตำรานั้นมีสำนักอะไรบ้างนะครับซึ่งเขาจะสุ่มทั้งหมดสองสำนัก ซึ่งในที่นี้ก็จะมีง้อไบกับคุณหลุน นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปชิงคุณหลุนนะ ตอนนี้คุณหลุนเหลือสี่ร้อยเก้าสิบห้า โอเคครับ ให้เรากดดูในแผนที่นะครับ การอ่า เอ บี ซี ชิงตำราจะอยู่ตรงนี้ครับรูปหนังสือตรงนี้เลยนะครับ ของแต่ละสำนัก เข้าไปคุยร่วมชิงตำรานะครับก็จะมีสองสำนักของวันนี้นะครับผมชิงคุณหลุนนะ โอเค แค่นี้ก็จะวาร์ปเข้ามาได้แล้วนะครับ การชิงตำราจะมีสองประเภทก็คือหนึ่งเราวิ่งไป ที่ชั้นหนังสือนะครับแล้วก็กดชิงมาได้เลยเนาะ สองก็คือการตี เอ พี ซี นะครับเพื่อให้ เอ พี ซี มัน drop ตำรามาให้เราเก็บ นะครับมีโอกาสที่เราจะได้ตำรากับไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอ่อให้เราเลือกสำนักกดตัว N ขึ้นมาเลือกสำนักแล้วก็ชิงตำรานะครับเลือกข้อมูลเพิ่มเติม ตอนนี้อยู่สำนักคุณหลุนนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม นี่คือชั้นวางหนังสือนะครับมันจะสุ่มเกิดนะครับเดินไปอาจจะเจอก็ได้หรืออาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ อ่ะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีพลังยุทธไม่ได้สูงมากนักเพราะว่า เอ บี ซี ค่อนข้างเก่ง นะครับ แต่ถ้าใครที่โตตึงๆแล้วก็ตี เอ บี ซี ให้มัน drop ตำราให้เราเก็บดีกว่านะครับโอเค ผมไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน เออเราอยู่ตรงไหนวะ อ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะวิ่งเลยนะครับ นี่คือ เอ บี ซี ที่มีตำราอยู่เข้าไปคุยกับเขานะครับ แล้วก็สู้กับเขา ชนะเขาให้ได้ นะครับชนะเขาได้แล้วเขาก็ drop ตำราเห็นไหมแม่งโคตรข้างเก่ง เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงเออเออเอออ๋อเปลี่ยนปานก่อนเวรกรรมผมลืมเปลี่ยนปาน บ้าเอ้ย หน่อยแน่ เอาสิเอาสิ เมื่อกี้ใช้ปานเส้าหลินหัวจะปวด เฮ้ยสู้ได้ป่าวะ ลืมเปลี่ยนปาน โอ้ยโอ้ยเพกระบี่อะไรอะ เพกระบี่คุณหลุนเหรอ เอาแล้วไง โอเค มา แพ้โรคระบาด โอ้ยโดนผนึกกระบวนท่า ผมโดนผนึกกระบวนท่า อือเออ เออมา โอ้ยมันเก่งอ่ะ โถ่เอ้ยถ้าผมพลังเต็มแล้วก็ มาตู้ผมไม่ได้หรอกถ้าผมพลังเต็มนะ ชิบหายละ พอหนึ่งกระบวนท่า สงสัยตานี้เราจะแย่ว่ะ มันตีไกลด้วย สงสัยจะตายนะครับเพราะว่า ผมเปลี่ยนปาน เอ่อตอนแรกลืมเปลี่ยนปาน อือหือ เออ เออมาดิ โอ้ย เร็ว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  เออ อืม เอาสิวะสู้สุดใจอ่ะ มันไม่ได้เก่งหรอกผมแค่แบบพลาด ตอนแรกผม ผมเปลี่ยนปานช่วงสู้ โถ่เอ้ย เร็ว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  เยอะ ขยันจังเลย ไม่โดนเหรอ เออโอ้ยล่วงล่วงล่วง เพลงกระบี่ดีนะเนี่ย คุณหลุนเนี่ย โอ้ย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  เออโอ้โห พอตีตายมันจะ drop แบบนี้ขึ้นมาให้เรากดคุยนะครับโอกาสที่จะได้ตำราก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ก็มี อ้าวอย่างนี้เราได้กับตำราแล้วนะครับ อย่างนี้คือได้แล้วแล้วทำไงต่อ กลับดิครับรออะไรเดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อน เอ่อโอเค สิ่งสำคัญก็คือเมื่อได้ตำราแล้วนะครับให้เรากลับเลยแต่อย่าวาร์ปกลับเด็ดขาด นะครับพอถ้าเราวาร์ปกลับตอนนี้นะครับตำราที่เก็บมาได้มันจะหาย get ไหมอ่า เมื่อกี้ผมตี เอ็น พี ซี ตายมัน drop ตัวตำรามาให้ก็เก็บนะครับ มีเวลาอยู่อีกตั้งยี่สิบกว่านาที ชิงตำราสูงสุดได้ห้าครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ทำได้แค่วิ่ง วิ่งอย่างเดียวครับอย่านั่งรถม้านะ ถ้านั่งรถม้ามีโอกาสตายได้ วิธีการก็คือให้เราออกจากแผนที่นี้ให้เร็วที่สุด ทางออกของคุณหลุนอยู่ตรงนี้ครับนี่ สามารถเช็คได้ว่าตำราเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ตำราเหลืออุ้ยสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดแล้ว ไม่ใช่สิสี่ร้อยสิบเอ็ดเออ โหเกือบตาย คือตอนแรกผมไปกดปานเส้าหลินใช่ป่ะแล้วพอเปลี่ยนกลับมาเป็นปานหก เลือดหายวาบเลย รอบนี้ผมตี เอ็น พี ซี ให้ดูแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ ผมจะ วิ่งไปหาชั้นหนังสือให้ดูนะ เออเดี๋ยวเราชิงกันสองรอบนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆโอเคครับวิ่งครับ วิ่งเลย ห้ามวาร์ปห้ามตายในแผนที่นี้เด็ดขาดไม่งั้นตำราหาย เราต้องออกจากแผนที่นี้ก่อน ไม่มีใครมาชิงที่นี่เลยเหรอ ปกติมันต้องมีคนมาชิงนะครับ สงสัยเขาไปชิงงอไบกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าไหม อ่า นี่แหละนี่แหละ จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับ โอเค หลังจากที่เราออกจากแผนที่ได้แล้วทีนี้เราสามารถที่จะวาร์ปได้แล้วฆ่าตัวตายได้แล้วนะครับ อ่ะ เราต้องออกจากแผนที่ของของสำนักที่เราไปชิงมาก่อนตอนนี้ออกมาแล้วเป็นภูเขาคนโฉด นะครับเรากลับได้แล้ว กลับสลาลมเลย อ่าเป็นไงง่ายไหม เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาตำราเนี่ยไปให้กับคนเอ่อ เอ บี ซี ชิงตำราในสำนักเราที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยครับคุย คุยวาร์ปเข้ามา รู้สึกว่าจะชื่อเซียวเซียวกวงนะครับอ่าไปหาเขา อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับตำราส่งตำราไปก่อนไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้วิ่งครับเหลือสิบแปดนาที เดี๋ยวผมมาชิงให้ดูอีกรอบนึง แต่ต้องฟื้นเลือดด้วยเนี่ยโอ้โห ประมาทไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตาย เกือบไปแล้วนะครับ อ่าวิ่ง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  ทำไมมันไกลจังวะ <laughs> อยู่ซะลึกเชียว วิ่งเลยวิ่งเลยนะครับ โหอย่างไกลอ่ะของสลาลม สำนักอื่นเขาใกล้ๆสำนักนี้ไกลหน่อยนะครับ โหยังไม่ถึงเลยอ่ะ เนาะ อ่ะคุยนะครับ รางวัลกิจกรรมครับ ได้ป้ายทองด้วยนะครับหนึ่งป้ายเนาะอ่ะแล้วเราก็จะได้อันนี้มาเขาเรียกว่าเอ่อ นี่ อุ้ย การชิงตำราครับ มันมีโอกาสได้หนึ่งอันกับสองอัน อันนี้ผมได้มาสองอันนะ โชคดีมาก อันนี้สามารถเอาไปแลก skill ได้นะครับ โอเค เวลายังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องชิงต่อ ถูกไหม กดตัว N ขึ้นมาครับ อ่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือคุยกับเซียงกวงใช่ไหม แล้วเข้าร่วมชิงตำรา แล้วก็เลือกสำนัก แต่ว่ามันมีวิธีเข้าอีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือการกดตัว N นะครับ เลือกสำนัก แล้วก็เลือกเลือกไว้ที่ชิงตำรานะครับ แล้วก็กดเข้าร่วม เขาก็จะให้เราเลือกว่าเอ่อจะไปคุณหลุนหรือง้อไบนะครับ เราไปคุณหลุนเหมือนเดิมครับ มันจะเหมือนกับสืบสำนักเนาะ สืบสำนักก็คือคุยกับเจ้าสำนักพาเราว้าไปกับเราเดินทางไปเอง ชิงตำราก็เหมือนกัน ชิงตำราก็คือเราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชิงตำราในสำนักเรา เขาก็พาเราวาร์ปมา แล้วก็มีเอ่อการที่เราสามารถที่จะวาร์ปไปเองได้นะครับ แน่นอนว่ามันมี delay ด้วยนะครับ อ่า มันมี delay ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า delay กี่นาทีเนาะ เอาละตอนนี้นะครับ ผมจะไปหาชั้นหนังสือ วิธีการหาชั้นหนังสือก็คือกดสำนักนะครับ ชิงตำราข้อมูลนะครับ ดูซิว่า เออเราชิงตรงไหนใกล้ๆ กดคลิกได้เลยนะ ผมก็ไม่รู้ผมอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเดี๋ยวก่อน อยู่ตรงนี้เหรอหุยใกล้ๆ โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันจะมีชั้นหนังสือเกิดไหม ถ้าไม่มีเราก็เอ่อปรากฏดูอันอื่น มันจะเกิดแบบสุ่ม สามารถที่จะกดอัตโนมัติมาได้เลย ง่ายไหมชิงตำราผมว่าง่ายนะ แล้วสามารถทำได้ทุกวันนะครับ แต่แค่เวลามันน้อยเนี่ยปะเหลือสิบหกนาทีละ ถึงไหม มีไหม ทำไมมันดูโล่งๆ อย่าบอกนะ ว่าไม่มี นะครับ เหมือนจะไม่มี มีปะอ๋อไม่มี โอเค ไม่มีก็ต้องเลือกอันอื่นแทนนะครับ อ่ะ คุณหลุน เอ่อ ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้ดิ อันนี้จะหายาก แต่มันเหมาะกับผู้เล่นที่ เอ่อ เขตแดนไม่ได้สูงมากนัก บางทีแบบตีมอนไม่ไหว ก็ต้องวิ่งหากันอย่างนี้แหละ ตรงนี้เหรอ เอาแล้วไง มีไหม ไม่มีนะเนี่ย ไม่มี ผมมองไงก็ไม่เจอ <laughs> เออ ไม่เกิดเลยเว้ย ชั้นหนังสือ ไม่มีไม่มี บอกเลย เห็นปะ ไม่มี อ่ะ ลองดูแถวๆนี้ก่อน ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ได้ชิงครบห้าครั้งหรอก ผมมาทำคลิปให้ดูเนาะ ชิงแค่สองครั้งก็พอ โอ้โห จะบอกนะแถวนี้ไม่มีเลย แต่ว่าของคุณหลุนเขาน้อยนะ ดูดิ ไม่มี อ่ะ ไม่มีก็ตรงนี้ กระโดดลงไปเลย อ่ะ ดูดิ ทำไมมันต้องอ้อมด้วยวะ ทำไมมันต้องอ้อมพิยดาด้วยวะ <laughs> มันเดินมาตรงนี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่มีอ่ะ เออนี่ไงเจอแล้ว นี่ครับ มันจะเป็นชั้นหนังสือแบบนี้ ก็ให้เรากดคุยครับ ดูว่าจะได้หนังสือไหม เออ ได้หนังสือแล้วนะครับ อย่างนี้คือได้แล้ว แล้วทำไง วิ่งสิครับ รออะไร <laughs> เออ วิ่งเลย นะครับ เพราะว่าชั้นหนังสือมันเกิดสุ่มนะทุกคน ถ้าโชคร้ายหาไม่เจอนี่เสียเวลามากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปส่ง ไม่มีใครมาปกป้องตำราเลยเว้ย การชิงตำราเนี่ย นอกจากได้ป้ายทองแล้วนะครับ มันดียังไง มันดีที่ว่าเราสามารถที่จะขโมยวิชาของสำนักอื่นมาใช้ได้นะครับ โอเค ถือว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ผมว่าชิงตำราค่อนข้างง่าย ไอศัตรูพวกนี้อาจจะไม่ได้เก่งมาก ถ้าใครที่อัพปานหก ตอนนั้นผมอัพปานหกถึงขั้นเก้าใช่ไหม อยู่ในเขตแดนวิทยายุทธไร้เทียมทานก็สู้มันได้นะ หนามสลาน แต่ขอเลือดเราเต็มๆหน่อยนะ เราอย่าเลือดน้อย โอเค วิ่งเลยครับ เหลือ สิบสอง นาที คนอื่นน่าจะชิงกันไปเยอะนะครับ ของเรานี่ไม่เป็นไรครับ สองรอบพอ แต่รอบแรกเราโชคดีนะเนี่ยได้มาตั้งสองเล่ม เดี๋ยวเราเอาตำรานี้ไปแลกนะครับ ไปแลก skill สำนักคุณหลุนนะ เดี๋ยวผมบอกนะครับ ถือว่าวันนี้ทำคลิปไม่เสียเที่ยว แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้นี้มัน cooldown กี่นาทีอะ สิบนาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจมันไม่ได้บอกไว้นะครับ ลองเช็คตำราดิว่าเหลือกี่เท่าไหร่แล้ว เช็คตำราตรงนี้ หุยแต่คนชิงตำราก็เยอะอยู่นะ งอไบเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณหลุนเหลือสองร้อยสาม ส่วนใหญ่ไปงอไบกันเนาะ โอเค งอไว้ผมฝึกถึงสามปานแล้วก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ วิ่งครับวิ่ง จะขี่ม้าก็ได้นะ ใช้วิชาตัวเบาขั้นสูงก็ได้ เนี่ย เนี่ยใช้ได้ นะครับ อ่ะ ขออีกที เห็นปะ ใช้ได้เลย เนี่ย เลี้ยวมานี่ได้เลย <laughs> ใช่ปะ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว มันไปไม่ได้ครับ มันเหมือนมันมีกำแพงที่เรามองไม่เห็นกั้นอยู่ โอเค ตรงนี้ก็ได้ ไป มันทะลุมาไม่ได้ มันมีกำแพงที่เรามองไม่เห็นกั้นไว้นะครับ สิบเอ็ดนาที คลิปนี้น่าจะไปออนวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมลงสื่อสำนักก่อน ไม่ยากไม่ยากผมบอกเลย ทั้งสืบสำนักนะครับ แล้วก็ ชิงตำราไม่ยากไม่ยาก อ่ะ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ออกจากแผนที่สำนักคุณหลุนได้แล้ว ทีนี้เราก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ อันนี้ยังคูลดาวน์อยู่ สี่สิบ วิ รอก็ได้ วิ่งวิ่งวิ่งพังๆไปครับ รอมันคูลดาวน์ โอเค ตอนแรกว่าจะใช้ตัดขาดชีพจรไม่แล้ว เดี๋ยวรอวาร์ปกลับดีกว่า ตอนนี้เราก็วิ่งวิ่งเฉยๆครับ ไม่มีใครมาตีเราก็ดี <laughs> นะครับ สิบวิสิบวิ แล้วเราค่อยวาร์ปกลับสำนักนะครับ ไม่รู้วิ่งไปที่ไหนวิ่งไปก่อน อ่าเรียบร้อย ทีนี้เราก็กลับได้แล้ว เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตำราไปส่งที่เซียวกวงนะครับ เอ็น บี ซี ชิงตำราเนาะ ของทุกสำนักมีหมดนะ อ่ะ นี่กดมาเลย อ๋อสิพี่เล็กสวัสดี สิพี่เล็กถามว่าไลฟ์กี่โมง สวัสดีครับ เอ่อ ประมาณสักสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้สบายแล้วครับ การชิงชิงตำราเหลือเก้านาทีนะ ถ้าเราไปอีกรอบนึงอ่ะ แล้วไปตี monster อ่ะทันนะ เก้านาทีอ่ะคือทัน อาจจะได้ประมาณสามรอบ นะครับ ผมจะไปอีกเปล่าวะ เนาะ ขอดูก่อน ว่าคุณหลุนหมดยัง คุณหลุนคุณหลุนเหลือร้อยเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกรอบนึง โอเคเดี๋ยวผมไปอีกรอบนึงแต่รอบนี้ผมจะ ไปตี monster นะครับ เอาจริงนะเว้ยเอาจริงแล้ว หน่อยมันตีเรา <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาแค่สองรอบพอนะครับแต่ไม่ ขออีกรอบนึงแล้วกัน คุย อ่ะเสร็จแล้วนะครับคุยกับ บี ซี ชิงต่อเนาะ คุณหลุนครับ ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตำรากี่เล่มเนาะรอบที่แล้ว โหยได้มาเล่มหนึ่ง โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอนั่งก่อน เอ บี ซี ชิงตำราอยู่ตรงนี้ครับ ฟื้นเลือดฟื้นไหลเนาะ โอเคพร้อมครับเปิดก่อนได้ปูดเว้ย มาเด้มาดิมึงเข้ามาเออพี่พลังเต็มแล้ว บุ้ย ตาบอดเหรอ เพลงกระบี่คุณหลุนดีว่ะ เนาะผมว่ากระบวนท่ามันสวย แล้วก็มีผนึกกระบวนท่าด้วย ดู ดูครับอือหือ จะบอกเลยไม่ละแอมพี่หรอกน้อง น้องอะไม่ละแอมพี่หรอกเออมาดิ โอ้ย โดนผนึกกระบวนท่าครับ เออเออมาเออมาดิ นี่ไงมาดิ อืม ถ้าเสร็จเร็วอาจจะได้อีกรอบเหมือนกันเนี่ย แต่ผมพอแล้วแค่สามรอบพอ มันทำได้สูงสุดห้ารอบนะ อืมอืม เอาเหรอ ฮะ โอ้โห ดูดิ รับมือตลอดครับอืม เรียบร้อยไหม เรียบร้อย อ่ะลองดูครับว่าเราจะได้ตำราไหม เหลือหกนาที โอ้โหได้ตำรา ครั้งเดียวได้อ่ะดวงดีเกิน อ่ะกลับกลับต่อกลับต่อ รอบนี้เดี๋ยวเราตัดขาดชีพจรนะ เพราะว่าครูดาวยังไม่เสร็จแน่นอน เดี๋ยวตัดขาดชีพจรนะครับ โหเผลอๆมาได้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อนตำรามันใกล้จะหมดยัง หุยตำราก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือสี่สิบสี่งอไว้จะหมดแล้ว ถ้าตำราหมดก็ชิงไว้ได้นะผมบอกไว้ก่อน ต่อให้เวลามันยังเหลืออยู่นะครับ ของเราพอแล้วผมไม่เอาแล้วผมพอแล้ว ถ้าส่งรอบนี้เราอาจจะได้อีกเล่มหนึ่งเป็นสี่เล่มเนาะ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะได้จบคลิปนะครับ ผมแนะนำนะ ใครที่สู้ เอ็น พี ซี ได้สู้เถอะครับ เพราะว่าชั้นวางหนังสืออ่ะมันเกิดแบบสุ่มนะ ผมแค่โชคดีเฉยๆ ผมแค่โชคดี ไล่แถวๆนี้ ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ที่งานงอกเลยนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตี เอ็น พี ซี ง่ายกว่า แต่ถ้าใครที่ยังตีไม่ไหวนะครับ ก็ต้องวิ่งหาชั้นวางหนังสือเนาะ ไม่จำเป็นว่ามันจะได้หนึ่งเล่มเสมอไป มันอาจจะได้สองเล่มก็ได้นะ ผมบอกไปก่อนนะครับ โอเค ขอดูค่าชีวาหน่อย เพิ่มขึ้นไหม อ้าว เพิ่มขึ้น ชิงตำรามันอยู่หน้าไหน ผมดูก่อน นี่ไงอยู่หน้านี้ได้ เอ่อ ชิงครั้งหนึ่งได้สิบ สิบแต้ม ผมชิงมาสองครั้งแล้วยี่ได้ยี่สิบก็สบาย โอเค รับเลย ดีมาก ออกจากแมปนี้ให้ได้นะครับ ห้ามวาร์ป ห้ามตายในแมปนี้เด็ดขาด ไม่งั้นตำราหาย เรียบร้อย ในที่สุดก็ออกมาได้แล้วนะครับ อ่ะ ออกมาแล้วใช่ไหม ตัดขาดชีพจร เออ กลับสำนักครับ แล้วก็เอาตำราไปส่งที่เซียนกวนนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปแลกวิชาของสำนักคุณหลุนเนาะ อ่ะ นี่ตรงนี้เลยครับ ปล่อยมันวิ่งไป เสียดายเนาะ ไม่ใช่บูตึง หรือไม่ใช่หมู่ตึกบัณฑิต ถ้าเป็นบูตึงแล้วได้แบบอาชามานี่โหยิ้มยิ้มแป้นเลยนะครับ จะขายก็ได้ จะใช้ก็ดี หรือไม่ก็หมู่ตึกบัณฑิตก็หนึ่งโจมกลับใช่ไหม ผมผมเรียกชื่อถูกป่าวะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นของคุณหลุนนะครับ ถ้าได้วิชาพื้นฐานมาแล้วเราเรียนได้ก็คงดีไม่น้อยเนาะ โอเค วิ่งไปแป๊บหนึ่ง เหมือนจะไม่ไกลแต่ก็ไกลอยู่ โอ้นี่ขึ้นมาเลยก็ได้ปะ <laughs> ลักไก่ขึ้นมาเลย โอเค ขึ้นมาแล้ว อึ๊บ ส่งเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้มากี่เล่มอ่ะ อ๋อ ได้มาอีกเล่มหนึ่งเป็นสี่ เราชิงตำราไปสามครั้ง ครั้งแรกได้สองเล่ม ครั้งสองได้หนึ่งเล่ม ครั้งสามก็ได้หนึ่งเล่มนะครับ โอเค ตำราพวกนี้สามารถเอาไปแลกได้โดยการคุยกับคนข้างๆกัน เขาชื่อว่าสวีเฟยหยางนะครับ คุยกับเขาเนาะ แลกวิทยายุทธสำนักนะครับ เอ่อ แล้วก็เลือกตรงนี้ ตำราสำคัญที่แลกแลกเปลี่ยนนะครับ อ่า ดูว่ามัน มันเป็นของสำนักอะไร อันนี้เป็นของคุณหลุนใช่ไหม คุณหลุนก็คืออันนี้นะครับ แลกได้สี่เล่มนะครับ อ๋อ มันต้องแลกทีละเล่ม อ่า แลกทีละเล่มก็ได้ เออ ก็คือสี่เล่มมาแหละ นี่ไงเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จกิจกรรมชิงตำราเนาะ อ่ะ มาเปิดดูนะครับ เปิด ว้าว ตื่นรู้ฟ้าดินเหรอ เฮ้ย เป็นวิชาพินนะครับ เฮ้ย ตื่นรู้ฟ้าดิน โหได้ซ้ำด้วย หัวจะปวด เฮ้ย ผมว่าผมเรียนได้นะ อ๋อ ไม่สามารถเรียนได้ <laughs> อันนี้เป็นหน้าสอง ตายแล้ว เรียนไม่ได้ ต้องรวบรวมให้ได้สิบแผ่น แล้วก็เอาไปรวมเล่มนะครับ ถึงจะเรียนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นตำราอธิบายเหรอ ตำราอธิบาย อุ้ย เคสศาสตร์เก่า เป็นตำราที่ เอ่อ ต้องไปเจิมก่อนใช่ไหม ก็คือ เรียกว่าลดค่าฝึกนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ การชิงตำรา สองพันยี่สิบห้า นะครับ บอกเลยว่าไม่ยากนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้คุณก็ทำได้ง่ายๆเลยนะ โอเค ยังไงผมก็ขอฝากไปก่อน ไม่ใช่สิ ขอลาไปก่อน เออ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย